ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป
เย้
งั้นเอาละนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
ทาโกะครับ
ชื่อเล่นล่ะ
ก็ทาโกะไง
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
โจรสลัดสุดเกเร
วันเกิดล่ะ
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาค
อายุล่ะ
ม ยี่สิบสี่ ปีจ้า
เพศอะไรเหรอ
เพศชาย
แล้วสูงเท่าไหร่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก
อยู่ที่ไหนจ๊ะ
ทอทูก้า
จุดเด่นล่ะคะ
รอยสัก
ไหนๆแล้วพากย์เสียงให้ฟังหน่อย
เจ้านายให้ถุงเท้ากับดับบี้
ไลฟ์อยู่ที่ไหน
YouTube
ตอนทักทายพูดอะไร
สวัสดีครับ
ตอนจะปิดล่ะ
บ๊ายบายนะ
โอชิมาร์กล่ะ
อันนี้
แฮชแท็กไลฟ์
ทาโกะไลฟ์
fan art ล่ะ
ไวเวอาร์ต
fan name ล่ะคะ
เต่าเด็กเคีย
แล้วสีที่ชอบล่ะ
สีแดง
แล้วของที่ชอบล่ะ
เงิน
ถนัดอะไรเหรอ
เล่นเกม
ลองบอกรักสักหน่อยได้ไหม
รักเธอนะ
ชอบกินอะไรนะ
เนื้อ
ชอบดื่มอะไรล่ะ
น้ำอัดลม
ชอบมังงะแนวไหน
เชนซอแมน
แนวอนิเมะล่ะ
ไมฮีโร่
เกมที่รัก
ลีกออฟเลเจนด์
เพลงที่ชอบล่ะ
โต๊ะริม
ไม่ชอบอะไรเหรอ
งู
นับถือใครอยู่
เซนโชมาลีน
ความฝันของเธอล่ะ
หมื่น sub
เดี๋ยวจะจบแล้วอยากบอกอะไรไหม
ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนอยู่กับผมไปนานๆนะครับ ช่วยเอ็นดูโจรสลัดตัวนี้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบายนะ เย้ <laughs>